เมื่อวันนี้รู้สึกขี้เกียจแล้วก็อยากทำอะไรง่ายๆ อย่างข้าวไข่ดาวน้ำมันพริกกินนะคะ เพราะจำได้ว่ามีน้ำมันพริกของจีนน่ะเหลืออยู่ แต่ทุกคนรู้ไหมพอแก่งลงไปเปิดตู้เย็นน่ะมันหายไปแล้ว สงสัยชีวิตนี้จะไม่อนุญาตให้ได้ขี้เกียจเลยจริงๆ แต่เพราะอยากจะกินมากแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำแล้วด้วยเนาะ แก่งเลย search ดูในเน็ตว่าน้ำมันพริกเขาทำกันยังไงนะคะ ดูแล้วมันก็เหมือนไม่ยากนะ แถมวัตถุดิบในบ้านก็มีค่อนข้างครบ เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเองเลยแล้วกัน ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีพริกป่น กระเทียม ถั่วบด หอมเจียว ผงปรุงรส พริกไทย เกลือ น้ำตาล งา และก็น้ำมันร้อนๆที่เอาหอมผักชีใบกะวานอบเชยไปผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออกให้มีแค่น้ำมัน แล้วก็เอาไปราดลงบนเครื่องที่เราเตรียมไว้ได้เลย แบ่งราดสัก 3 รอบนะคะ พริกจะได้ไม่ไหม้เนาะ ดูเหมือนจะใช้เวลาทำไม่นาน แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นด้วย น่าจะยังใช้คำว่ามื้อง่ายๆในวันขี้เกียจได้อยู่ พูดแล้วก็นึกถึงคอมเมนต์เมื่อวันก่อนที่แก่งโพสต์ว่าต้มบะหมี่กึ่งง่ายๆในวันขี้เกียจ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาแซวว่าอันนี้คือขี้เกียจแล้วหรอ แก่งอ่านไปก็ขำไปค่ะ แต่ว่าขออธิบายนิดนึงนะทุกคน คือมื้อง่ายๆในวันขี้เกียจสำหรับแก่งก็คืออาหารที่ process การทำไม่ซับซ้อนไม่ต้องคิดเยอะยิ่งจบในหม้อหรือกระทะเดียวยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่ต้องล้างจานหลายใบ โอเค ทุกคนกับข้าวเสร็จแล้วกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวไปลองกินกันค่ะ
แก่งว่าแก่งเข้าใจแล้วทำไมคนจีนเขากินกัน อร่อยอ่ะ แก่งไม่ค่อยรู้จักอาหารจีนเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาที่ดูคลิปคนจีนทำอาหารจะเห็นบางหลายๆเมนูเนาะที่เขาจะแบบว่าราดน้ำมันลงบนอาหารน่ะ แล้วมันให้ความรู้สึกแบบว่ามันจะเลี่ยนไหม ทำไมน้ำมันเยอะจัง แต่พอได้กินอันเนี้ยอร่อยจริง ทำตัวน้ำมันพริกจนเสร็จแล้วแก่งเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองลืมใส่ขิงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าทำอีกจะลองใหม่ คือเอาผสมข้าวกินเฉยๆก็อร่อยนะเนี่ย แก่งเห็นคอมเมนต์ที่บอกเข้ามาว่าอยากให้แก่งพูดสัก 2 ชั่วโมงนะ <laughs> อยากบอกทุกคนว่าแก่งมีเหตุผลที่ทำคลิปเป็นแบบพากย์เสียง คือแก่งเป็นคนที่เวลาคุยกับเพื่อนหรือคนรู้จักอะแก่งพูดเร็วมากๆ เหมือนสมองมันคิดคำไปเร็วกว่าปากที่พูดออกไปอะมันก็เลยติดๆขัดๆเวลาพูดอะค่ะ เวลาคุยกับเพื่อนบางทีก็แบบคุยแบบปุ๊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 บแล้วก็อะอะอะซึ่งเวลาที่อัดวิดีโอเป็นแบบพูดในวิดีโออย่างเงี้ย แก่งพูดซ้ำบ่อยมากเลยนะแบบว่าแก่งจะคิดว่าแก่งจะพูดอะไรแล้วแก่งก็พูดซ้ำบ่อยๆอะคนรอบตัวยังแซวแก่งเลยว่าแก่งอะพูดเร็วมากเหมือนคนใต้เลยอะไรเงี้ย โอเคทุกคนขอให้มีวันที่ดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย